สัปดาห์นี้กินอะไรดี เราได้รวบรวมร้านเด็ดร้านดังที่แนะนำผ่านช่วงโยโชโก มีอะไรบ้างไปชมครับ
ถ้าให้คะแนนนะอย่างข้าวมันไก่เนี่ยผมว่ารายละเอียดมันเยอะนะในความอร่อยของแต่ละจุดนะ
เยอะเยอะเอาแบ่งแบ่งเราแบ่งไหมเอาข้าวก่อน
อ่าอ่า
ข้าวเขาไม่มันนะ
ข้าวสำหรับผมผม
ร่วน
ผมให้สิบเลยนะ
ไม่มัน สิบเต็มนะ
ผมให้สิบ
อ่ะไก่
โอ้ต้องสิบเลยเพราะว่ามันมันหวานในเนื้อเลยนะ
อ๋อ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มผมชอบมากเขาต้องมีเทคนิคใส่อะไรแน่เลยบางอารมณ์มันคล้ายๆใส่ใส่เหมือนมิรินของของอาหารญี่ปุ่นอ่ะมันมีเปรี้ยวบางๆนะเปรี้ยวบางๆแต่ก็
อ๋อ น้ำ อ๋อเข้าใจ อ่า อ่า
เอ่อมีขิงมีพริกช่วยทำให้ตัวน้ำจิ้มกลมกล่อม น้ำแกงเนี่ยโอ้ต้องสิบเหมือนกัน
ต้องสิบโอ้สิบหมดเลยนะข้าวก็สิบไก่ก็สิบน้ำจิ้มก็สิบน้ำแกงก็สิบ
ต้องสิบเหมือนกันใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้าวมันไก่อะรายละเอียดมันเยอะเพราะฉะนั้นไอ้สี่อย่างเนี่ยเขา
เยอะเยอะเยอะ
mix กันด้วยมาทานกับกับของเขาเนี่ยมันลงตัวหมด
สุดท้ายราคา
อ่า ราคา
ราคา ถูก
ถูกมาก
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับเชลไม่ต้องมาชิมแม่ช้อยไม่ต้องมาลามแต่ถ้ามาแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ถูกมาก อ่า อ่าได้ครับ
มิชลินสตาร์ไม่ต้องให้ดาวทีนี้เราให้ดาวไปแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ อ่าสิบสิบเต็มทุกทุกองค์ประกอบเลย
อันนี้อันนี้ลิ้นเราสองคนนะ
อ่าอ่าฮะ
อ่า
ทีเนี้ยความอร่อยของอาหารเนี่ยผมเชื่อนะว่าอยู่ที่แต่ละคนชอบด้วยบางคนก็อาจจะชอบแบบอีกรสนึงบางคนชอบอีกแบบนึงแต่เนี้ยผมให้ตามนี้แล้วก็
อืม
ถ้ายังไงต้องลองมาชิมดูนะผมว่าต้องต้องมาชิมดูว่าแบบ
มามาทานดูไม่ ไม่ไกลด้วยอยู่ในเมือง
อ่าชอบอะไรส่วนตัวชอบอะไรชอบแนวไหนก็ลองมาชิมดู
ใช่